ต้องอยู่แต่ในบ้านเหรอ ว่ากันว่าความจำเป็นเป็นบ่อกเกิดของการประดิษฐ์ และเคล็ดลับการแต่งหน้าเหล่านี้ก็สร้างสรรค์สุดๆเลยล่ะ โอ้ยเบื่อชะมัด อะไรอ่ะไม่มีทางจะซื้อ หรือไม่ซื้อดี ซื้อสิ อะไรเนี่ยว่างเปล่าไม่มีเงินเลย โอ้ยแล้วไงอ่ะก็คงต้องกลับไปถ่ายมือถือต่อ โอ้แต่ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันควรไปนอนดีกว่า เซ็งกับคิ้วตัวเองจังแฮะ ฉันอาจจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะ ฮะเดี๋ยวนะ ถ้าฉัน ใช่ฉันว่ามันต้องได้ผลแน่เลย ต้องถูให้สบู่ติดแปรง ดีมากแล้วตอนนี้ก็เอามาทาคิ้ว ใช่มันจัดทรงคิ้วได้ดีเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ว้าวได้ผลดีมากเลย ว้าวสุดยอด คิ้วเธอสวยมากเลย ฉันมาแล้วพร้อมเข้าเรียน โอ้ว้าวเธอน่ารักจังเลยอ่ะ สุดยอด ดูคิ้วเธอสิ โอเคฉันถอนขนคิ้วดีกว่า โอ้ยโอเคได้เส้นหนึ่งละโอ้ว้าวเธอน่ารักมากจริงๆอ่ะ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอ้ในนี้น่ากลัวหน่อยๆแฮะ หรือฉันไม่ควรมานะ ใจเย็นๆทุกอย่างจะโอเค ต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะ เอาล่ะเสร็จแล้ว อู้เธอดูเท่มากเลย โอเคฉันทำได้แน่ใจกล้าๆไว้ เฮ้ยเธอมาทำอะไรอ่ะ โอ้ อืม แป๊บนะ คุณสักลายนี้ที่แขนฉันได้ไหม โอ้โทษทีไม่ได้ ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ อ่านป้ายสิเธอต้องอายุยี่สิบเอ็ดปีโทษทีนะแต่ฉันไม่ได้เป็นคนตั้งกฎ โอ้โอเคงั้นฉันคงต้องไปอ่ะ นั่นอาจจะเป็นความคิดที่ดีนะ เฮ้ยใครเป็นคนต่อไป ไม่แฟร์เลยฉันกล้ามากเลยนะที่ไปที่นั่นน่ะ แล้วตอนนี้เครื่องสำอางก็เลอะหมดเลย วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุด เธอไม่ได้พูดดีกับฉันเลยด้วยซ้ำ ฮะฉันจำไม่ได้เลยว่าซื้อนี่มาด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันว่านี่ช่วยได้นะ ฉันต้องตัดให้เป็นลายเอาล่ะฉันจะวางไว้บนแขนตรงที่ฉันต้องการตอนนี้ก็กาว จะใช้แปรงปัดให้ทั่ว เสร็จละต่อไปก็กากเพชร ต้องให้แน่ใจว่าเทจนทั่ว จะปัดปัดมันให้เสมอกันหน่อย อย่างนั้นแหละตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว น่ารักมากเลยแค่ต้องเป่ากากเพชรที่เหลือออก ว้าวมันออกมาดูดีมาก ฉันต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วล่ะ ต้องอัพลง ไอ จี ซะแล้ว โอ้ไม่แม่มาต้องรีบลบ โอ้มันไม่ออกอ่ะ โอ้ดูลูกสิช่วยแม่ทำความสะอาดแถวๆนี้หน่อยนะ เดี๋ยวทำนะคะรักแม่ค่ะ โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันจะเช็คโทรศัพท์สักหน่อย โอ้มีคนโทรหา เอ้ยน่ารักจังทำเอาอยากกอดโทรศัพท์เลย แน่นอนเธอยืมได้สิ ชุดสีดำที่มีสายรัดใช่ไหม โอ้เธอทิ้งกระเป๋าแต่งหน้าไว้ตรงนั้น ตอนนี้ได้โอกาสละ อุ๊ยรีบไปดีกว่า เขาอยู่นี่เอง โอ้พระเจ้าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง อยู่ไหนนะ เจอแล้วมันต้องได้ผลแน่ โอเคเยี่ยมดูเรียบเนียนดี ปล่อยผมด้วยดีกว่าแล้วก็สะบัดสักหน่อย เออมันติดปากฉัน ไม่รู้สิบางทีอาจจะยังไม่พออ่ะ ฉันควรใช้อันนี้ด้วยไหม ใช่ ว่างั้นแหละ แค่นิดเดียวมันเบามากเลย ค่อยๆปัดบนริมฝีปาก เสร็จเก็บได้แล้ว นี่แหละโอกาสของฉัน โอ้ว้าวริมฝีปากของเธอ yes เราจะจุ๊บกันแล้ว เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอเอาเครื่องสำอางของฉันไปเอาคืนมา โอ้บางทีผู้หญิงก็น่ากลัวแฮะ แต่งหน้าให้เพื่อนนี่สนุกจัง โอเคเสร็จละลองดูสิ ว้าวเธอเก่งนะเนี่ย เย่ดีจังที่เธอชอบ ให้ฉันทำผมให้ด้วยไหม ฉันไม่อยากเชื่อเลยตอนที่เขามานั่งข้างฉันในห้องเรียนน่ะเธอคงตื่นเต้นมากสินะ แน่นอนสิแต่ก็กังวลแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยอ่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ฉันทำอะไรลงไปมันเยอะมากเลยเธอไม่ให้อภัยฉันแน่ <gasps> นั่นผมฉันเหรอ มันไหม้จนหลุดออกมาเลย อย่าเพิ่งเป็นลม ดื่มโค้กหน่อยมันช่วยได้ ฉันขอโทษจริงๆฉันเป็นเพื่อนที่แย่ที่สุดเลยอะ เฮ้ยฉันว่าฉันรู้วิธีม้วนผมที่ดีกว่านะ ฉันต้องใช้ขวดโค้กเปล่า แล้วก็มีคู่ใจของฉันฉันต้องตัดตรงนี้ด้วยเพราะงั้นต้องระวังหน่อย ตรงนี้ด้วยใกล้เสร็จละแล้วก็เอาข้างบนออก โอเคทีนี้ก็เอามาใช้ได้แล้วจะเอานั่นไปม้วนอะไรได้หรอ เชื่อฉันสิฉันแค่ใส่ผมเธอเข้าไปข้างในแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผม มันจะได้ผลจริงๆอะหรอ มันได้ผลจริงๆล่ะ เธอต้องไม่เชื่อแน่เลยดูสิ ว้าวดูผมฉันสิหมุนสวยเลย น่าทึ่งมากเลยฉันชอบจัง โอ้ยดีนะที่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกอะ ขอบใจมากนะ สวัสดีค่ะเอาแจ็คเก็ตแขวนไว้ด้านนี้ด้วยค่ะ และนี่ค่ะนี่สำหรับโอ้ไม่ ไม่มีทางมันดูแย่เกินไปแล้ว โอ้มือฉันแห้งมากเลย นี่มันขายหน้าสุดๆถ้าคืนนี้เขาขอฉันแต่งงานล่ะ ฉันไม่ยอมให้มือฉันเป็นแบบนี้แน่ ต้องทำอะไรสักอย่าง ถุงมือเป็นทางออกที่ง่ายที่สุด นี่ค่ะ โต๊ะของคุณอยู่ทางนั้นค่ะ โอ้ตื่นเต้นจังเลย เอาแล้วนะ มาแล้วเหรอ คุณดูน่ารักมากเลย ผมสั่งเครื่องดื่มให้แล้วนะ มา ให้ผมช่วยถอดถุงมือให้นะ ไม่ ไม่เป็นไร ในนี้มันหนาวน่ะ แต่ผมอยากจูบมือคุณนี่ โอ้ไม่ เขาดึงถุงมือออกไปแล้ว โอ้ มือคุณเป็นอะไรอ่ะ เออทำไมคุณไม่ดึงมือกลับไปล่ะ เออไม่ต้องกลัวนะ ใครๆก็มีวันที่มือแห้งกันทั้งนั้นแหละ เฮ้ย ผมว่าผมช่วยคุณได้นะ ดูนั่นสิ ว่านหางจระเข้ คิดว่ามันจะได้ผลจริงเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันจะลองดูก็แล้วกัน ก่อนอื่นฉันต้องหั่นว่านหางจระเข้ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป ทั้งน้ำผึ้งและว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติในการรักษาที่ดี ถึงเวลาใช้สากบดผสมให้เข้ากัน มันน่าสนุกมากเลยล่ะ ต้องเอาของดีออกมาจากว่านหางจระเข้ก่อน ตอนนี้ก็พร้อมเอามาทามือแล้ว ว้าว มือฉันนุ่มขึ้นมากเลย ตอนนี้ก็จูบมือฉันได้แล้วล่ะ ด้วยความยินดีเลยครับ เดี๋ยว อีกอย่างนะครับ โอ้พระเจ้า หรือว่าเขา มันอยู่ในนี้แหละ ฮู้ผมร้อนมากเลยอะ เออ ฉันดีใจที่เราทั้งสองคนรู้สึกดีขึ้นนะ คุณจะลองเคล็ดลับความงามอันไหนดูบ้าง บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ แล้วก็กดติดตามช่องของเราสำหรับคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ